เรื่องความสวยงามนะคะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความอ้วนหรือน้ำหนักส่วนเกินนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้บิวตี้เลยพาคุณผู้ชมมาปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามกันค่ะ ตามบิวตี้เข้าไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะบิวตี้ก็อยู่กับคุณหมอกฤษศิริมหาราชนะคะศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตกแต่งและเสริมสวยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะบิวตี้ก็มีปัญหาส่วนใหญ่ของผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับไขมันส่วนเกินและก็ไขมันสะสมนะคะ
ครับผม
ค่ะก่อนอื่นอยากจะถามคุณหมอว่าพวกไขมันพวกนี้นะคะ เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะ
การไขมันพวกนี้นะครับก็เกิดจากส่วนใหญ่มันก็จะมีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีทั้งพันธุกรรมนะครับ เรื่องของสภาพแวดล้อมสิ่งสังคมนะครับแต่หลักๆเลยก็คือว่ามักจะเกิดจากพฤติกรรมของตัวเองเป็นหลักนะครับ
อืม
เช่นมีการรับประทานอาหารที่มากกว่าความจำเป็นที่ต้องใช้งานนะครับ อาหารที่กินเข้าไปเป็นกลุ่มที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกาย หรือว่าชาวบ้านเรียกกันว่าอาหารขยะนะครับ แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมการดูแลตัวเอง เช่นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
ว่าโดยสภาพสังคมส่วนใหญ่ของเราณปัจจุบันนี้แล้วนะครับทำให้เราหาอาหารที่มีดีมีประโยชน์กินยากขึ้นเรื่อยๆ
ปัจจุบันเทคโนโลยีที่ช่วยกำจัดไขมันนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็คือว่ามันต้องขึ้นอยู่กับปริมาณของไขมันนะครับ ถ้าในกลุ่มที่มีไขมันปริมาณค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วผมจะแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ออกกำลังกายแล้วยังมีไขมันส่วนเกินในบางบริเวณ ซึ่งมันจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะกำจัดได้ค่อนข้างยากโดยเฉพาะในของผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างก็เช่นว่าบริเวณข้างๆเอวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมีปัญหามากเลย
ด้านข้างๆของต้นขานะครับแล้วก็บริเวณด้านด้านหลังใต้แขน
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะเรียกกันว่าปีกนางฟ้า ซึ่งไม่ค่อยมีใครอยากจะเป็นนางฟ้ากันเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ามีปีกออกมา
ค่ะ อืม
ถ้ามีปริมาณค่อนข้างน้อยเนี่ย ปัจจุบันเราก็จะมีเทคโนโลยีที่ใช้ความเย็นเข้าไปแช่แข็งตัวไขมันให้มันตายไป
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีการผ่าตัดเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ละบริเวณก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงในการทำแค่นั้นเอง ทำเสร็จแล้วก็สามารถจะกลับบ้านไปใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม
ความเจ็บปวดเย็นเข้าไปแช่แข็งตัวไขมันนะครับ
ค่ะ
พออุณหภูมิที่มันต่ำมากๆเนี่ยตัวไขมันมันก็จะไม่สามารถจะทนทานต่ออุณหภูมิได้
อ๋อ
ส่วนหนึ่งของไขมันก็จะก็จะตายไปสลายตัวไปด้วยตัวเอง
ตายไป
ร่างกายก็จะการจัดการกำจัดตัวไขมันที่ตายแล้วออกไปจากร่างกายเรา โดยที่ไม่กลับเก็บกลับมาสะสมใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม ในกรณีที่มีไขมันสะสมมากกว่าปกติเนี่ยมีวิธีไหนบ้างคะ
ถ้ามีปริมาณที่ค่อนข้างมากแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำไอ้ตัวความเย็นในซ้ำกันหลายๆครั้ง
ค่ะ
ก็คงจำเป็นต้องใช้เรื่องของการผ่าตัดดูดไขมันออกไปนะครับ
ว้าว
ซึ่งการผ่าตัดดูดไขมันณปัจจุบันนี้ก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือ ช่วยให้การผ่าตัดเนี่ยง่ายขึ้นได้ผลดีขึ้น แล้วก็แก้ไขปัญหาเดิมๆที่เกิดขึ้นมาในในอดีตนะครับ
อืม
การดูดไขมันนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่วิธีวิเศษหรือเครื่องมือวิเศษที่จะทำให้เราสามารถจะ อยู่ในสภาพที่ผอมไม่ได้ทั้งชีวิต ก็คือว่าจริงๆแล้วการดูดไขมันเนี่ยข้อที่หนึ่งคือว่าไม่ใช่การลดน้ำหนัก
ค่ะ
เป็นการแค่ปรับแต่งรูปร่างในบริเวณที่มีไขมันส่วนเกินนะครับ
อืม
ข้อที่สองคือมันไม่สามารถจะอยู่กับเราไปทั้งชีวิตได้ ถ้าเราไม่มีการดูแลที่ดีพอ
อืม
เพราะว่าไขมันที่เราดูดออกไปเนี่ยเราไม่สามารถจะดูดไขมันออกไปทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ เราไขมันมันมีความจำเป็นในการใช้งานของร่างกายในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ผมมักจะให้คนไข้เนี่ยไปดูแลตัวเองดูว่าสามารถจะควบคุมดูแลเรื่องสุขภาพ เรื่องการออกกำลังเรื่องอาหารเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าสามารถจะควบคุมได้
ค่ะ
ก็ค่อยมานั่งคิดกันว่าจะดูดไขมันตรงบริเวณไหนออกไปบ้าง เพื่อจะดูแลเรื่องรูปร่างเท่านั้น
อ๋อค่ะ
เพราะไม่งั้นดูดไปแล้วก็กลายเป็นกฎปรากฏว่าอีกไม่นาน
แล้วกลับมาอีก
ก็จะกลับมาอีก ส่วนใหญ่แล้วมักตอนที่กลับมาจะแย่กว่าเดิม
มักเป็นอย่างนั้น <laughs>
เพราะว่ามักจะสบายใจว่าอ๋อคุณหมอเขาช่วยเราไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ชีวิตได้ปกติที่เราเคยทำมา
ปกติ
หรือบางคนแย่กว่าปกติที่เคยทำมาก็มีครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าสาวๆหลายๆคนชะล่าใจ
ใช่ครับผม
ว่าคุณหมอช่วยตรงนี้แล้วก็ไม่ควบคุมดูแลตัวเองอืมแล้วก็ต้องกลับมาหาคุณหมออีก
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม จริงๆแล้วผมต้องดีใจนะครับ กลับมาทำซ้ำ
<laughs> ค่ะก็ต้องศึกษาดีๆนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่มีความสนใจเกี่ยวกับการดูดไขมันสะสมในร่างกายนะคะก็จะต้องศึกษาถึงวิธีนะคะแล้วก็สถานที่ประกอบการนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะและในช่วงหน้านะคะมีอะไรน่าสนใจนั้นไปดูกันเลยค่ะ